อย่าไปอายที่จะทำความดี อย่าไปอายที่จะเปิดเผยคำที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง โยมต้องอายที่จะกระทำความไม่ดี อายที่จะพูดไม่ดี นี้ต่างหากที่ควรอาย วันนี้สังคมเราไม่ค่อยอายในการพูดมิจฉาวาจา เราไม่อายในการพูดโกหกพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ แต่เรามาอายในการพูดดีสัมมาวาจา ใครพูดดีใครทำดีโอ้ยจะไปเป็นมหาแล้วมั้งเนี่ยจะบวชแล้วมั้งเนี่ยจะไปเป็นชีแล้วมั้งเนี่ย เรากระแนะกระแหนกัน เราเบียดเบียนกันด้วยวาจาแทนที่จะส่งเสริมกัน สรรเสริญคนทำความดีพูดดี เห็นใครพูดดีต้องสรรเสริญ ต้องน้อมมาทำ ส่วนใครยังไม่ดีเราก็ไม่ไปว่าเขา แต่เราจะสันเลขธรรม คือน้อมเข้ามาในตัวว่า เห็นผู้อื่น ทำไม่ดี เราจะไม่ทำอย่างนั้น เห็นผู้นั้นพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นคนอื่นเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นคนอื่นพูดคำหยาบเราจะไม่พูดคำหยาบเห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อ เราจะเอาสิ่งนั้นที่เราสัมผัสเห็นมาสอนตัวเราว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราก็ต้องไม่ต้องกระทบกับใครใช่ไหม อ่าไม่ไปเบียดเบียนใครเห็นนะ ธรรมะนี้พระองค์เรียกสันเลขธรรม ธรรมะเป็นเครื่องขูดเกลา นี่ แม้เธอจะอยู่ในฌานหนึ่งสองสามสี่ พระองค์บอกว่าเธออย่าคิดว่าเธอกำลังอยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลานะยัง เธออยู่ด้วยวิหารธรรมอันเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้น แต่ถ้าเธอมาทำสันเลขธรรมเนี่ยเธออยู่ด้วยธรรมะเครื่องขูดเกลา เห็นนะ ดังนั้นถ้าต้องการขูดเกลากิเลสทำอย่างนี้